ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่กับ MadamPam เนี่ยนะครับมันมีเรื่องนึงที่ผมกังวลใจมากเราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะสร้างความรำคาญเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเมียผมเนี่ยเป็นคนที่ดุขี้โวยวายเสียงดังด่าเป็นด่ากลัวเพื่อนบ้านไม่เข้าใจจริงๆครับผมก็นั่งเครียดอยู่นานมากว่าแล้วผมจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีและในที่สุดผมก็เจอวิธีการแก้ปัญหาครับด้วยวิธีนี้ครับ <laughs> ประกาศให้รู้ไปเลยว่าระวังบ้านนี้เมียดุยังไม่ได้บอกเมียเลยแต่เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนบ้านนะครับเลยต้องติดป้ายนี้ครับเดี๋ยวไปปลุกแพมแล้วเรียกแพมลงมาดูซิว่าแพมจะว่ายังไงครับ เมียจ๋าฉันมีเรื่องดีๆจะบอกด้วยแหละ
เรื่องดีของเธอฉันระแวงตลอดอะ
มาเร็ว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 
ไปไหน
จะพาไปดูของดีจะทำให้เรามีความสุขในบ้านหลังนี้มากยิ่งขึ้น
ทำไมอะเออก็ได้ อ่า อีกแป๊บได้ไหม
พบศพหญิงนิรนามไม่ทราบชื่อ
<laughs> มีปิดแอร์ด้วย ทำไมอ่ะ
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ ผีบันได <laughs>
เนี่ยคนดูยังบอกเลยว่าเธอชอบแกล้งฉันจะแกล้งอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้เทียบกับที่เธอทำกับฉันนี่ไม่ติดนะจ๊ะ
เหรอ
นี่นะครับอีดังแมวโง่สองตัว
สามเลยนะน่ะนี่ดูดีๆ
ไหนเอ้า แม่ นู่นเธอเห็นอะไรไหม
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะหน้าประตูมีอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยนางเมียโง่ตาถั่วจริงนั่นน่ะอะไรนะเห็นไหม
อ๋อเหมือนประกาศขายบ้านนั่นเหรอ
ไปดูไปดูไปดู
นี่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยรดน้ำต้นไม้ได้ยังเนี่ย
ยัง
แล้วทำไมไม่กวาดด้วยเนี่ย
<laughs> กวาดเองสิตั้งแต่มาอยู่บ้านเนี้ยฉันกังวลเหลือเกินนะว่าเราสองคนเนี่ย
ฮะ รถทำไมไม่ล้าง
ไปล้างเองไป
เนี่ยหญ้ายาวแล้วทำไมไม่ตัดเนี่ย
เก็บไว้ให้เธอกิน
หญ้าล็อกลุงลังเต็มไปหมดทำไมไม่ตัด
บ้านในฝันไม่ใช่เหรออันนี้
ว่างก็ทำบ้างสิ
<laughs> แล้วฉันจะเอาอะไรตัดเครื่องตัดหญ้าก็ไม่มี
ก็ไปหามามีปัญญาไหม
เมียจ๋ามาดูตรงนี้ก่อนมา
อะไร
เนี่ยตั้งแต่วันที่ฉันมาอยู่เนี่ยฉันกังวลมาตลอดเลยว่าเธอกับฉันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน เพราะว่าเธอชอบโวยวายเสียงดังดุด่าไร้เหตุผลเจ้าอารมณ์แปรปรวนใช่
แล้วเอากูทำเมียทำไม
<laughs> ฉันพังกว่านี่ฉันก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไม่อยากให้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาทะเลาะกับเราใช่ไหมเรา
ใครจะกล้าทะเลาะ ใคร
<laughs> โอ้เธอจะเป็นเจ้าแม่คุมซอยแล้วเหรอ
ไม่อ่ะฉันเป็นคนดีจะตายคนดูรู้ฮะ
นี่มานี่ ฉันคิดวิธีการที่จะทำให้เราอยู่หมู่บ้านนี้ได้อย่างมีความสุขแล้วในเมื่อเธอไม่สามารถปรับตัวเข้าหากับคนอื่นได้ลดความดุร้ายลงมาไม่ได้มานี่ เราก็ประกาศให้ชาวบ้านเขารู้ไปเลยกันว่า <laughs> ระวังบ้านนี้เมียดุ
เดี๋ยว อันนี้นี่เซอร์ไพรส์หรือกวนตีน
<laughs> เซอร์ไพรส์ก็จะทำให้เธอกับฉันมีความสุขขึ้นไง
เหรอ
ระวังบ้านนี้เมียดุดูสิครับป้ายมันเข้ากับบ้านไหม เอาไม่เชื่อไม่เชื่อเข้าไปอยู่ในบ้านไป
ทำไม
ลองปิดประตูนะ
แล้ว
โอเคสมมติว่าฉันเป็นคนแปลกหน้าฉันเดินมาอุ๊ยน่ารักจังเลยน้อง เฮ้ยดุจริงๆด้วย
<laughs> เลวเอ้ย
ชอบไหมจ๊ะเมียจ๋าแค่นี้ก็จะทำให้ใครไม่กล้ายุ่งกับเธอแล้ว
หรอนี่เช้ามาเซอร์ไพรส์ฉันอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่จ้ะ แล้วไม่ดีเหรอจ๊ะเมียจ๋า
ช่างกล้ามากเลยนะ
โหนี่ฉันคิดว่า reaction เธอจะแรงกว่านี้นะเนี่ยอุตส่าห์ลงทุนตั้ง250
250ไองานที่ใช้ให้ทำอ่ะไม่ทำ อะไรที่ไม่ใช้ให้ทำอ่ะ ทิ้งดีนะ
ตั้ง250เลยนะเมียจ๋าตื่นเต้นกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรออุตส่าห์หรือไม่ก็อุ๊ยขอบคุณครับผัวขาอย่างเงี้ย <laughs> เป็นไงจะชอบไหมจ๊ะ
ท่านผู้ชมคะด่ายังไงโดยไม่ต้องแปรงฟันนะคะดุแค่นี้ไม่พอดูเจอกูหลังใหม่ นี่กูมีกล้องอยู่กูยังเบรกอยู่นะ
แต่เอามือขึ้นสิ ระวังบ้านนี้เมียดุดุดุ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับแกล้งไม่สำเร็จนะครับเมียไม่ตกใจไม่ตื่นตระหนกอะไรเลยครับลงทุนตั้ง250
คิดอะไรอยู่เนี่ย
บาทนะเนี่ยค่าป้าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะเอาป้ายเนี้ยติดไว้อย่างเงี้ยตลอดเลยนะแล้วดูนะเพื่อนบ้านจะว่ายังไงนะ
<laughs> โถเวรกรรม